บทที่สิบสองตอนต้นๆจะเป็นรายชื่อของบรรดาปุโรหิตและก็เลวี ทั้งหมดยี่สิบหกข้อมีแต่ชื่อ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  <laughs> เยอะแยะไปหมดเลย เป็นรายชื่อของปุโรหิตและเลวีเริ่มบอกว่าต่อไปนี้เป็นปุโรหิตและเลวีที่ขึ้นมากับเซรุบบาเบลบุตรเชอันทิเอลและเยชูวา ก็คือมีเสไรอาเยเรมีเอสราบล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 าแล้ววิ่งยาวกันไปเลยนะครับจนกระทั่งถึงยี่สิบหกข้อแต่มีตรงหนึ่งที่น่าสนใจให้ไปหยุดในข้อที่ยี่สิบสองในข้อที่ยี่สิบสองพูดถึงเลวีก็จริงแต่ว่ามีอ้างอิงอะไรถึงบางอย่างเราก็จะเรียนรู้บางอย่างจากตรงนี้ในข้อที่ยี่สิบสองบอกว่าส่วนคนเลวีในสมัยของเอลียาชิบโยยาดาโยฮานันและญาติดูวาชื่อของหัวหน้าตระกูลมีบันทึกไว้ทั้งบรรดาปุโรหิตก็ถูกบันทึกไว้จนกระทั่งรัชสมัยของดาริอัสแห่งเปอร์เซียในข้อที่ยี่สิบสองเนี่ยเอลียาชิบจำได้ไหมเอลียาชิบนี่คุ้นๆใช่ไหมเอลียาชิบเป็นมหาปุโรหิต โยยาดาโยฮานันและญาติคูดาญาติดูวา ทั้งหมดนี้เป็นรายชื่อมหาปุโรหิตในช่วงเวลานั้นก็คือ ลูกของเอลียาชิบก็คือโยยาดาลูกของโยยาดาก็คือโยฮานันลูกของโยฮานันก็คือญาติดูวา ก็คืออ๋อนี่เป็นรายชื่อคือเขาบอกว่า คนเลวีในสมัยของสี่ชั่วคนของมหาปุโรหิตมีถูกบันทึกชื่อเอาไว้ดังนั้นความหมายเป็นอย่างนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกเอาไว้ในเนหะมีย์บทที่สิบสองถ้าเปิดขึ้นไปข้างบนนิดนึงคือในบทที่สิบสองข้อที่สิบ บทที่สอง สิบสองข้อที่สิบคือบอกบอกอย่างนี้นะครับเยชูวา เยชูวาก็คือโยชูวาบุตรเยโฮสดักก็คือเยชูวาที่มาพร้อมกับเซรุบาเบลนั่นแหละนะครับ เยชูวามหาปุโรหิตเนี่ยเป็นบิดาของ โยยาคิมโยยาคิมเป็นบิดาของเอลียาชิบเอลียาชิบเป็นบิดาของโยยาดาโยยาดาเป็นบุตรบิดาของโยนาธานโยนาธานเป็นบุตรของญาติคูดาแล้วก็คนเหล่านี้เนี่ยก็ถูกเลือกมาเป็นมหาปุโรหิต ดังนั้นในยี่สิบหกข้อนี้ก็เป็นรายชื่อ แต่ว่ารายชื่อนี้พระคัมภีร์บอกว่าถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือพงศาวดาร จนถึงสมัยกษัตริย์ดาริอัสแห่งเปอร์เซียซึ่งในรายชื่อเหล่านี้มีหัวหน้าปุโรหิตทั้งหมดยี่สิบสองคนแล้วก็ที่เหลือเป็นพี่น้องของเขาเยชูวา บุตรเยโฮสดักหรือว่าในหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเรียกว่าโยชูวาบุตรเยโฮสดักเนี่ยที่มาพร้อมกับเซรุบบาเบลเนี่ยมีลูกหลานเป็นปุโรหิตต่อจากเขาอีกหกรุ่นคิดเป็นเวลาประมาณสองร้อยปี คือตั้งแต่ ห้ ห้าร้อยสามสิบแปด ก่อนคริสต์ศักราชจนถึง สามร้อยสามสิบสาม ก่อนคริสต์ศักราช ก็คือ สามร้อยสามสิบสาม นี่คือสมัยอเล็กซานเดอร์มหาราชโหยาวเลยนะครับ <laughs> ตั้งแต่สมัยนี้จนถึงสมัยอเล็กซานเดอร์มหาราชเลย ซึ่งในสมัยอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ย ญาติดูวาเป็นมหาปุโรหิตในช่วงเวลานั้นในสมัยของลูกของเยชูวาเยชูวาที่มาพร้อมกับเซรุบาเบลนะลูกเขาเนี่ย คือก็คือ โยยาคิมเนี่ยมี ปุโรหิต เป็นหัวหน้าตระกูลทั้งหมดยี่สิบคน แล้วก็ในรายชื่อเหล่านี้ถูกบันทึกเอาไว้แล้วก็ชื่อของหัวหน้าตระกูลของคนเลวีก็ถูกบันทึกเอาไว้บรรดาปุโรหิตก็ถูกบันทึกเอาไว้ในพงศาวดารจนถึงสมัยรัชกาลดาริอัส ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าสนใจมาก ก็คือว่า คนเหล่านี้ เกิดที่ บาบิโลนใช่ไหมเกิดมาก็ปุ๊บก็เป็นลูกเชลยทันทีเลยเขาเป็นแค่เชลย เชลยในบาบิโลน เชลยในต่างแดนไม่ใช่ไม่ใช่แดนบรรพบุรุษของเขาด้วยซ้ำไป ปรากฏว่าชื่อของเขาเหล่านี้เนี่ย ถูกบันทึกเอาไว้ในพงศาวดาร คนเหล่านี้เมื่อก่อนเป็นแค่เชลยเป็นเหมือนกับเป็นทาสอยู่ในบาบิโลนแต่ว่าเมื่อเขาเลือกทำอะไรเลือกกลับมาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าใช่ไหม พ่อของเขาปู่ของเขาบอกว่าโอเค ไซรัสประกาศใครจะกลับบ้านบ้างเราจะกลับครับเขาก็กลับมาใช่ไหมกลับมาเมื่อก่อนเป็นตระกูลของเชลยเป็นลูกของเชลยทีนี้พอกลับมา ปรากฏว่า มาเพื่อที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า อยู่บาบิโลนก็สบายสบายอยู่แล้วนะถ้าเป็นคนมีความรู้เนี่ยก็สบายใช่ไหมไม่เอากลับมาเพื่อปฏิบัติรับใช้พระเจ้า สิ่งที่เขาได้รับก็คือว่าได้รับเกียรติที่พระเจ้าประทานให้แก่เขาหกชั่วอายุคน คนเหล่านั้นที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าพระเจ้าสัญญา เราจะอวยพรเขาพันชั่วอายุคนอย่างนี้หกชั่วอายุคน ใครก็ตามที่ยอมเสียสละสิ่งต่างๆเพื่อพระเจ้า จะได้กลับคืนมาอย่างมากมายยอมเสียเกียรติเพื่อพระเจ้าจะได้ทั้งเกียรติและก็ศักดิ์ศรียอมเสียชื่อเสียงเพื่อพระเจ้าเขาจะได้รับชื่อเสียงที่ยิ่งใหญ่จากไม่ใช่จากมนุษย์แต่จากพระเจ้าผู้ประทานให้ พอเสร็จแล้วทีนี้ก็ได้เวลา พอจบในยี่สิบหกข้อเนี่ย ยี่สิบหกข้อเสร็จแล้วก็พอในข้อที่ยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปก็เป็นการมอบถวายกำแพงเมืองในบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงบท ที่สิบสองข้อที่สี่สิบสามเป็นการถวายกำแพงเมืองซึ่งเกิดขึ้นในปี สี่ร้อยสี่สิบ ห้า ก่อนคริสต์ศักราชหรือ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ประมาณนี้ บวกลบกันนิดหน่อย ในบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบเจ็ด ในการทำพิธีถวายกำแพงเยรูซาเล็มเขาได้แสวงหาบรรดาคนเลวีตามที่ของเขาทุกแห่งเพื่อจะนำมานำเขามาที่เยรูซาเล็มเพื่อ ฉลองมอบถวายด้วยความยินดีด้วยการขอบพระคุณและด้วยการร้องเพลงด้วยเสียงฉาบด้วยเสียง พิณใหญ่และพิณเขาคู่ เอาละทีนี้กำแพงเมืองเสร็จแล้วเขาก็กำลังจะมอบถวายก่อนหน้านี้ตอนเริ่มต้นเอลียาชิบก็ทำพิธี เจิมเจิมชำระชำระนิดเดียวใช่ไหมส่วนเดียวแต่ตอนนี้เสร็จละเอาละคราวนี้จะทำพิธีมอบถวายทีนี้ในพิธีนี้เป็นพิธีใหญ่ ปรากฏว่ามองไปมองมาทำไมคนเลวีมีอยู่แต่จึงหนึ่งมันจะพอไหมเขาก็เลยทำยังไงเขาก็เลยไปเชิญคนเลวีมาจากทั่วทุกแห่งในยูดาห์มารวมกันเพื่อจะมาช่วยงาน เหมือนกับกำลังจะจัดงานฉลองครบรอบสี่สิบปีหรือว่าฉลองเปิดโบสถ์ใหม่ก็เลยไปเชิญเชิญคนงานมาคนที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้ามามาเพื่อทำอะไรมาเพื่อมอบถวายด้วยความยินดีด้วยการขอบพระคุณและด้วยเสียงเพลงก็คือมาเล่นดนตรีมาร้องเพลงมามา สรรเสริญพระเจ้ามันจะได้ดู ถวายเกียรติแด่พระเจ้ายิ่งใหญ่ ซึ่งการ ถวายแด่พระเจ้านมัสการพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าด้วย ด้วยเครื่องดนตรีเนี่ย เด่นชัดมากก็คงอยู่ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อที่สองข้อที่สามบอกว่าจงสรรเสริญพระองค์เพราะกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่ของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงแตรพระองค์สรรเสริญพระองค์ด้วยพิณเขาคู่และพิณใหญ่จงสรรเสริญพระองค์ด้วยลำมนาและการเต้นรำจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเครื่องสายและปี่จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉิ่งจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉาบก็สดุดีหนึ่งร้อยห้าสิบมีเครื่องดนตรีมีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเขาใช้นิยมใช้เครื่องดนตรีเหล่านี้ในการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ทีนี้เครื่องดนตรีก็พอหาได้แต่คนเล่นฉิ่งเล่นฉาบเช่นเล่นลำมนาเล่นพิณเขาเป่าพิณเขาคู่ก็มีก็เลยต้องไปตามมาจากทั่วยูดาห์เพื่อจะมาร่วมงานในครั้งนี้มาร่วมช่วยกันจัดงาน แล้วพงพันธ์นักร้องก็ได้รวมกันมาจากมณฑลรอบๆเยรูซาเล็มแล้วก็จากชนบทของชาวเนโทฟา แล้วก็ทั้งมาจาก เบตกิลกาลแล้วก็จาก เขตเกบาแล้วก็ อัชมาเวตไอ้พวกนี้สามารถไป ดูใน คู่มือเพิ่มเติมนะครับอยู่บริเวณใกล้ๆเยรูซาเล็ม เขา เอาคนเหล่านั้นเนี่ยมามาอยู่รวมกันเพื่อว่าจะได้มาอยู่ ใกล้ๆเยรูซาเล็มเข้ามาอยู่ในเยรูซาเล็มใกล้ๆเยรูซาเล็มเพื่อจะมาร่วมกัน พิธีฉลองครั้งใหญ่นี้มอบถวาย และบรรดาปุโรหิตเลวีก็ได้ชำระ ตนและเขาได้ชำระประชาชนและชำระประตูเมืองชำระกำแพงเมืองให้บริสุทธิ์ เหมือนกับในอพยพบทที่สิบเก้าข้อที่สิบ ตอนนั้นพระเจ้าจะมาพบอิสราเอลใช่ไหมพระเจ้าบอกกับโมเสสว่าจงไปหาประชาชนและให้เขาพวกเขาชำระตัวให้บริสุทธิ์วันนี้และวันพรุ่งนี้ให้เขาซักเสื้อผ้าให้สะอาดดังนั้น ที่บอกว่า ปุโรหิตเลวี ชำระ ประชาชนให้สะอาดอันแรกที่ต้องทำก็คือว่าจงไปซักผ้าเสียเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าให้หอมๆนะ ตอนเราฟังอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ แปลว่าทุกวันเขาไม่เปลี่ยนเสื้อเหรอ คำตอบคือใช่ <laughs> เขาใส่หลายๆวันนะเขาใส่แล้วเปลี่ยน ไม่เขาไม่ได้แบบว่าเหมือนกับ วัฒนธรรมวันนี้เนี่ยเปลี่ยนบางคนวันหนึ่งเปลี่ยนสองสามชุดด้วยซ้ำไปเขาใส่ชุดหนึ่งได้หลายๆวัน แล้วก็ ก่อนที่จะถึงวันนั้นน่ะโอ้ยเสื้อเปื้อนเปื้อนเปื้อนอะไรเสื้อเปื้อนฝุ่นด้วยอะไรเอาไปเอาไปซักให้เรียบร้อยซักให้สะอาดดังนั้นซักผ้าจึงเป็นเรื่องสำคัญ เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าน้ำมีน้อยเขาเลยไม่ซักบ่อยเปลืองน้ำดื่มน้ำ น้ำดื่มยังมีน้อยเลยน้ำใช้ไปใช้เยอะ ในอพยพบทที่สิบเก้าข้อที่สิบห้า โมเสสกล่าวกับประชาชนว่าท่านทั้งหลายจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อม ก็คือพอชำระตัวเองให้สะอาดใช่ไหมซักเสื้อผ้าแล้วใช่ไหมในวันที่สามอย่าเข้าหาผู้หญิงอีกอันหนึ่งที่การเป็นการชำระตัวให้สะอาดก็คือว่าไม่ไม่หลับนอนมีเพศสัมพันธ์กับภรรยา แยกออกมาเป็นพิเศษในช่วงวันนั้นเพื่อเตรียมเตรียมตัวเตรียมใจเข้าสู่ พิธีสำคัญ แล้วก็ที่ปุโรหิตประชาชนปุโรหิตบอกให้ประชาชนชำระตัวก็เป็นประมาณนี้ แล้วข้าพเจ้าซึ่งหมายถึงเนหะมีย์ได้นำเจ้านายของ ยูดาห์ขึ้นไปบนกำแพงแล้วก็แต่งตั้งเป็นสองคณะเอาละครับมาถึงตรงนี้จะได้เริ่มพิธีมอบถวายกำแพงแล้วเนหะมีย์ก็เลยตั้งเจ้านายของยูดาห์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มสองเป็นคณะใหญ่ๆ เป็นผู้ที่คอยกล่าวขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เดินขบวนแห่ แล้วก็พวกปุโรหิตก็มาด้วยแล้วก็แบ่งเป็นสองกลุ่มเป็นพวกเป่าแตรแล้วบางคนก็เล่นเครื่องดนตรีตามไปด้วยทั้งสองกลุ่มนี้ก็ถูกแบ่งกันว่าโอเคคนนี้เดินวนซ้ายกลุ่มนี้เดินวนขวานะแล้วมาเจอกันที่หน้าพระนิเวศของพระเจ้านะเขาก็ แยกจากที่หนึ่งใช่ไหมเดินแล้ววนซ้ายวนขวาแล้วก็มาเจอกันที่พระนิเวศของพระเจ้ามีเสียงเป่าแตรไปทั่ว ดังนั้นสรุปว่าก็สามารถเดินรอบเยรูซาเล็มซึ่ง รัศมีประมาณแปดกิโล แปดถึงสิบ กิโลเขาก็เป่าแตรไปเดินไปร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าไป เล่นดนตรีเครื่องสายไปเรื่องเป่าเครื่องชิงชาอะไรต่างๆเนี่ยไปสรรเสริญพระเจ้าไป แล้วก็มาพบกันที่ด้านหน้าบทที่สิบสองข้อที่สี่สิบสามบอกว่าเขาทั้งหลายได้ถวายเครื่องบูชาใหญ่โตในวันนั้นและความเปรมปรีเพราะพระเจ้าได้กระทำให้เขายินดี ด้วยความชื่นบานยิ่งใหญ่พวกผู้หญิงพวกเด็ก ก็เปรมปรีและชื่นบาน และความชื่นบานของเยรูซาเล็มก็ได้ยินไปไกลเนี่ยก็พอ เดินเป่าแตรใช่ไหมเดินขบวนเป่าแตรวนซ้ายวนขวามาเจอกันแล้วก็ร่วมกันถวายเครื่องบูชาแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าทุกคนก็โห่ร้องดีใจเพราะว่าพระเจ้าทรงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเขาบัดนี้กำแพงก็ได้สร้างสำเร็จแล้ว เป็น เรื่องราวคล้ายๆกับในหนึ่งซามูเอลบทที่สี่ข้อที่ห้า หนึ่งซามูเอลบทที่สี่ข้อที่ห้าบอกว่าเมื่อหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์มาถึงค่ายแล้วคนอิสราเอลทั้งสิ้นก็โห่ร้องเสียงดังก้องแผ่นดินเนี่ย ตอนนั้นที่เขาเอาหีบพันธสัญญามาใช่ไหมก็โห่ร้องดีใจแต่ปรากฏว่าเดี๋ยวจะกำลังจะโดนยึดนะ ก่อนหน้านี้คนในเยรูซาเล็มพบกับ ความอับอายอย่างยิ่ง ความโศกเศร้าเสียใจ รู้ได้ไงรู้ได้จากเนหะมีย์บทที่หนึ่ง ฮานานีมาบอก พี่เนหะมีย์ครับ เละเลยครับประชาชนอยู่อย่างอับอายมากน่าเศร้า กำแพงก็ไม่มี อยู่อย่างอับอายโศกเศร้า แต่วันนี้หนังคนละเรื่องเลยวันนี้ทุกคนโห่ร้องยินดีแม้กระทั่งเด็กๆก็ยังเปรมปรี ทำให้นึกถึงพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบข้อที่สิบเอ็ดพระองค์ทรงเปลี่ยนการไว้ทุกข์ของข้า พระองค์ทรงเปลี่ยนเป็นการเต้นรำ พระองค์ถอดเสื้อผ้ากระสอบของข้าพระองค์ออก และทรงคาดเอวของข้าพระองค์ด้วยความยินดี เพื่อข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระองค์และไม่นิ่งเงียบข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะขอบคุณพระองค์เป็นนิจ เมื่อพระเจ้าทรงทำงานของพระองค์สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ที่แห้งแล้งจะกลายเป็นน้ำพุ ทะเลทรายจะกลายเป็นแม่น้ำ ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศกและการคร่ำครวญให้เป็นเสียงโห่ร้องยินดีและสรรเสริญ วันนี้ชีวิตของเราอาจจะอยู่ในช่วงแห้งแล้งกันดารเศร้าโศกคร่ำครวญ กำแพงก็ปรักหักพังอยู่อย่างอับอายขายหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ระทมใจ จงรอคอยเวลาของพระเจ้าเมื่อการช่วยกู้มาถึง พระเจ้าจะเปลี่ยนความเศร้าโศกให้กลายเป็นเสียงโห่ร้องยินดีโอ้สรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าดีเหลือเกิน จงรอคอยพระเจ้า เหมือนในพระธรรมสดุดีบอกว่า เมื่อพระเจ้าทรงให้ซีโยนกลับสู่สภาพดี เธอก็เหมือนคนที่ฝันไป เดี๋ยวพอพระเจ้า นำการช่วยเหลือมาถึงชีวิตของเราไอเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันจะเหมือนฝัน นะโอ้ฝันไปอ่ะมันไม่เกี่ยวกับเราเลยเราไม่เจอปัญหาเช่นนั้นอีกแล้วนะมันแค่ฝันไป หลังจากนั้นเขาก็ร้องเพลงถวายแด่พระเจ้าเป็นการทำพิธีถวายกำแพงแด่พระเจ้าหลังจากจบการถวายกำแพงแด่พระเจ้าแล้วก็เริ่มเข้าสู่ในบทที่สิบสองข้อที่สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ดเป็นเรื่องของการจัดระเบียบในพระวิหารต่างๆ ที่ควรจะเป็น ในข้อที่สี่สิบสี่บอกว่าในวันนั้นเขาแต่งตั้งคนให้ดูแลห้องพัสดุสำหรับเครื่องถวาย ผลไม้รุ่นแรกทสางที่เก็บรวบรวมก็คือจำได้ไหมในบทที่สิบใช่ไหมเขาสัญญาว่าเขาจะเอาของมาถวายเอาผลไม้มาถวายเอาทสางมาถวายเอาพืชผลมาถวาย ดังนั้น เขาเอามาถวายเราจะเก็บไว้ที่ไหนดีวะ เขา <laughs> ก็เลยสร้างเตรียมเอาไว้ให้เตรียมห้อง เก็บเอาไว้ห้องนี้จำไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวบทต่อไปมันจะเกี่ยวข้อง ตามห้องเก็บพัสดุก็เลยมีที่เก็บพัสดุมากมายให้ คนที่คนนำมาถวายนะเก็บเอาไว้คนยูดาห์ก็เปรมปรีด้วยเรื่องปุโรหิตและคนเลวีที่ปฏิบัติอยู่นั้น ดังนั้นคนอิสราเอลก็ชื่นใจมากเพราะว่านอกจากวิหารเราก็เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็กำแพงก็สวยงาม เสร็จเรียบร้อยแข็งแรงแล้วหนำซ้ำยังเชิญพวกเลวีกลับมาได้แล้วก็ปุโรหิตก็ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าชื่นชมยินดี ในบทที่สิบข้อที่สามสิบห้าที่พวกเขาสัญญาว่าเราจะนำผลแรกมาถวายแด่พระเจ้าบรรดาผลไม้ของผลผลิตผลต่างๆของต้นไม้ทั้งสิ้นเราจะนำมายังพระนิเวศของพระเจ้าสิ่งที่นำมาก็เกิดขึ้นจริงๆแล้วเขาก็มาเก็บเอาไว้ในห้องเนี่ยนะห้องเก็บของห้องเก็บของถวาย บรรดาคนเลวีและปุโรหิตก็ได้ปฏิบัติพระเจ้าของเขาและทำการปฏิบัติเกี่ยวกับการชำระให้บริสุทธิ์เช่นเดียวกับที่พวกนักร้องและพวกเฝ้าประตูทำตาม คำบัญชาของดาวิด และของโซโลมอนพระราชโอรสของพระองค์ ตอนนี้บอกว่าเนี่ยพวกเขาก็ทำเหมือนกับที่ดาวิดบอก บอกเอาไว้เหมือนกับที่โซโลมอนบอกเอาไว้ซึ่งคำบอกนี้อยู่ในหนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบสามข้อที่ยี่สิบแปดโดยบอกว่าบรรดาพวก นักร้องพวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ หนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบสามข้อยี่สิบแปดบอกว่าหน้าที่ของเขาจะต้องคอยคนเลวีทั้งหลายหน้าที่ของเขาต้องคอยช่วย อาโรนในการปฏิบัติพระนิเวศแห่งพระยาเวห์ มีงานดูแลลานและห้องและงานชำระของทุกอย่างให้บริสุทธิ์ และงานใดๆซึ่งเป็นงานปฏิบัติของพระนิเวศแห่งพระเจ้า เพราะในสมัยดาวิดและอาสาบในดึกดำบรรพ์นั้นมีหัวหน้าพวกนักร้องและมีเพลงสรรเสริญและเพลงขอบคุณพระเจ้าดาวิดเนี่ยรู้จักอาสาบนี่เป็นใครวะ หนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบห้าข้อที่หนึ่งดาวิดและผู้บัญชาการกองทัพจัดแยกบางคนเพื่อการปฏิบัติคือบุตรของอาสาบ ซึ่งเผยพระวจนะ ด้วยพิณเขาคู่และพิณใหญ่และด้วยฉาบ ก็คืออาสาบเนี่ยเป็นหัวหน้าหัวหน้าคนเลวีหัวหน้าในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในช่วงสมัยของดาวิด ดังนั้นเขาเลยบอกว่าเนี่ยทำเหมือนสมัยของดาวิดและที่อาสาบทำเอาไว้ และคนอิสราเอลทั้งปวงในสมัยของเศรุบบาเบลและ สมัยเนหมีได้ปันส่วนตามความต้องการทุกวันแก่นักร้องและคนเฝ้าประตูและเขาได้กันส่วนของคนเลวีไว้ต่างหากและคนเลวีก็ได้กันส่วนของเขาให้พงพันธุ์ของอาโรน ในตอนนี้บอกว่าในช่วงสมัยของผู้ว่าราชการคือเซรุบบาเบลและสมัยของเนหมี เซรุบบาเบลและเนหมีก็ได้มีการเอาของมาแล้วก็มอบให้กับนักร้องคนเฝ้าประตูมอบให้กับเลวีและเลวีก็เอาสิบลดของเขาไปมอบให้กับปุโรหิต แต่อย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้ก็คือว่า ใน ช่วงระหว่างเซรุบบาเบลจนมาถึง เยเรมีเนี่ยมี ลูกกับหลานของ ของเซรุบบาเบลมาเป็นผู้ว่าแทนแล้วก็พวกนี้เนี่ยกดขี่ข่มเหงประชาชนและไม่เอาของมาให้กับบรรดาปุโรหิตและเลวี ดังนั้น การฟื้นฟูเกิดขึ้นในช่วงเซรุบาเบลแล้วก็เยเรมีเมื่อเขาทำอย่างถูกต้องตามที่พระเจ้าทรงกำหนดเอาไว้ ในบทที่สิบสองนี้ภาพรวมใหญ่ๆก็คือว่าหัวหน้าของประชาชนรวมทั้งหัวหน้าของปุโรหิตหัวหน้าของเลวีถูกระบุรายชื่อเอาไว้ใช่ไหมแล้วคนเหล่านี้ก็ทำหน้าที่ของเขาเมื่อประชาชนทำหน้าที่ของประชาชน ถ้าประชาชนเอาของมาถวายเขาก็มีกำลังใจเขาก็ทำต่อแล้วเมื่อเขาทำต่อทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างสวยงามงดงาม ในการสร้างกำแพงเมื่อสร้างเสร็จแล้วสิ่งหนึ่งที่เขา ไม่ลืมที่จะทำ ปรากฏอยู่ในบทนี้ ก็คือ ขอบพระคุณพระเจ้า วัตถุประสงค์สำคัญของบทนี้ตอนท้ายเนี่ย การถวายกำแพงเนี่ยไม่ใช่ทำให้มันหรูหราอลังการทำให้ เท่ๆดีๆไม่ใช่วัตถุประสงค์สำคัญคือการลำลึกถึงพระคุณของพระเจ้าว่าที่เรามีกำแพงแบบนี้ได้ที่เราสร้างเสร็จได้ที่เรามาเป็นแบบนี้ได้เป็นเพราะ พระคุณของพระเจ้า แล้วโดยการขอบพระคุณพระเจ้านั้นเองจึงนำความเปรมปรีมาสู่พวกเขา มีเพลงหนึ่งเพลงโบราณโบราณต้องอายุเยอะหน่อยถึงจะรู้จักเพลงนี้ว่า ยามมีทุกข์มักเรียกหาพระเจ้าคุกเข่าลงอธิษฐานขอสุข แต่ยามมีสุขมักลืมพระผู้ช่วย กระทำตัวห่างเหินพระเจ้า บ่อยครั้งที่เราระลึกถึงพระเจ้าเมื่อ เฉพาะยามที่เรามีปัญหา โอ้ใกล้ชิดติดสนิทพระเจ้ามากเลยยามที่เรามีปัญหา แต่เรามักจะลืมพระคุณของพระเจ้าในยามที่เราผ่านพ้นปัญหาไปแล้ว ที่นี้เนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วในพระคัมภีร์ทั้งเล่มบอกเราอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่พระเจ้าปรารถนามากๆก็คือปรารถนาให้เราใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ใช่ไหม สมมุติว่ารูธเนี่ยไม่ยอมติดสนิทกับพระเจ้าเลยเฉพาะยามที่มีปัญหาเท่านั้นถึงจะติดสนิทกับพระเจ้า พระเจ้าก็รักรูธมากและสิ่งที่พระองค์ปรารถนาที่สุดก็คืออยากให้รูธติดสนิทกับพระเจ้า คำถามเราคิดว่าพระเจ้าจะส่งอะไรมาให้รูธ พระเจ้าอยากให้ลูกสาวสุดที่รักของพระองค์คนนี้ใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์เหลือเกินโอ้โหชื่นใจเหลือเกินข้าแต่พระบิดาโอ้โหลูกเราอธิษฐานต่อเราแล้วชื่นใจเหลือเกินแต่ร้อยวันพันปีเขาจะไม่อธิษฐานเลยนะอันนี้ไม่จริงนะฮะรูธอธิษฐานเสมอทุกวันแต่ว่ายกตัวอย่างร้อยวันพันปีเขาไม่อธิษฐานเลยนะยกเว้นเฉพาะเขามีปัญหา เดาซิว่าพระองค์จะเตรียมอะไรไว้สำหรับชีวิตของเขา ก็จะเตรียมปัญหาใช่ไหมไม่ใช่เพื่อแกล้งเขานะแต่เพื่อเขาจะได้เข้ามาติดสนิทกับพระเจ้า ทีนี้เคล็ดลับตรงกันข้ามตรงกันข้าม ถ้ารูธเนี่ยโอ้โห ยามที่ไม่เป็นมีปัญหาก็เข้ามาขอบคุณพระเจ้าไม่มีปัญหาในชีวิตเลยขอบคุณพระเจ้าทุกอย่างพระเจ้าจัดเตรียมดีไปหมด ไม่ขาดแคลนสิ่งดีใดๆขอบคุณพระเจ้าโอ้ ลูกสาวของพระเจ้าคนนี้ยามที่ไม่มีปัญหาเนี่ยเขาใกล้ชิดติดสนิทพระเจ้ามากเลยแต่ยามมีปัญหาเขาก็ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าด้วยนะ พระเจ้าจะเลือกอะไรที่จะมอบให้กับลูกสาวที่พระองค์รักนี้แน่นอนต้องนานๆมีปัญหาทีแบบเป็นเป็นเป็นน้ำจิ้มใช่ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยทั้งทุกอย่างจะราบรื่นเพราะว่าพอราบรื่นแล้วเธอก็จะขอบพระคุณพระองค์เธอก็จะใกล้ชิดพระองค์ เพราะว่าพระเจ้าปรารถนาเราใกล้ชิดติดสนิทพระองค์ วันนี้เราเลือกเอาจะเอารูทเวอร์ชันหนึ่งหรือรูทเวอร์ชันสองนะฮะจะเอาแบบไหน คนอิสราเอลเมื่อสร้างกำแพงเสร็จเขาไม่ลืมที่จะขอบพระคุณพระเจ้า การทำพิธีมอบอาคารโบสถ์มอบอะไรก็แล้วแต่แด่พระเจ้าเนี่ยมอบถวายรถแด่พระเจ้าหมายถึงให้พระเจ้าเจิมรถอะไรต่างๆบางคนนิยมให้พระเจ้าเจิมรถเจิมบ้านอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่วัตถุประสงค์เนี่ยไม่ใช่เพื่อให้มันดูดีขลังหรือว่าหรือว่าพระองค์จะได้อวยพรสิ่งนั้นไม่ใช่ เขาเขาอธิษฐานมอบถวายกำแพงไม่ใช่เพื่อพระเจ้าจะอวยพรกำแพงนะครับเพื่อขอบคุณพระเจ้าว่าใช่แล้วสิ่งที่ฉันมีวันนี้เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้า อันนี้คือท่าทีที่สำคัญคนที่จะไปเจิมเจิมเจิมรถนะเจิมบ้านเจิมอะไรเนี่ยท่าทีที่สำคัญคือไม่ใช่ให้เพื่อพระเจ้าอวยพรกำแพงแต่เพื่อรู้ว่ายอมรับว่าที่กำแพงนี้เสร็จได้เนี่ย เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้า แต่เห็นจากเรื่องนี้ไหมคือ เมื่อเขา มอบถวายกำแพงแด่พระเจ้าด้วยการขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคืออะไรความเปรมปรียิ่งเกิดขึ้นกับเขาโห่ร้องยินดีดีใจอ้าว ตอนแรกนึกว่าจะให้ตัวเองกลับได้อีกแล้วเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยตลอดเลยพระเจ้าของเราเนี่ยคือยามที่เราจะให้พระเจ้ายิ่งให้ปรากฏว่าเอาทำไมยิ่งได้เยอะกว่าเดิม คือไม่ได้กะมาให้พระเจ้าอวยพรเลยนะเพราะว่าพระองค์อวยพรมาเยอะแล้วจนกำแพงเสร็จแล้ววันนี้เนี่ยไม่ได้จะมาให้พระเจ้าอวยพรเลยวันนี้จะมาขอบพระคุณพระเจ้าด้วยใจซาบซึ้งกตัญญูปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับคือพระเจ้าอวยพรให้เกิดความเปรมปรียิ่งทั้งในเยรูซาเล็มนั้น เมื่อท่าทีของเราถูกต้องต่อพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของเรา แล้วก็การขอบคุณพระเจ้าผมมีเคล็ดลับอันหนึ่งก็คือว่าบ่อยครั้งเรามักจะ โวยวายตีโพยตีพาย น้อยเนื้อต่ำใจ งอนพระเจ้าเสียใจ ในสิ่งที่พระเจ้ายังไม่ประทานให้ แต่เราลืมไป ในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้แล้ว เรา ไม่พอใจพระเจ้าสองอย่างที่พระเจ้า ยังไม่ประทานให้ แต่เราลืมเก้าสิบแปดอย่างที่พระเจ้าประทานให้แล้วหาได้ขอบพระคุณไหม ลองคิดดูดีๆพระเจ้าให้เรามาตั้งเยอะก็ขาดแค่ยังไม่มีแฟนแค่นั้นเอง ใช่ไหม ขาดแค่อะไรบางอย่างที่มันยังหายไปแค่นั้นเอง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้เรามาแล้วและการ กตัญญูต่อพระเจ้าการรู้จักขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าให้แล้วนี่แหละเป็นการเปิดประตูพระพรที่จะนำพระพรใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตของเรา คือให้ไปเก้าสิบแปดอย่างแล้วยังไม่ขอบคุณเลยสักอย่างเมื่อไหร่อีกสองอย่างจะมาสักทีโอ้หน้ามาไหมเนี่ยสองอย่างเนี่ยใช่ไหม ให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เราได้รับมาแล้วการขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ จะนำความชื่นชมยินดียิ่งใหญ่มาสู่ชีวิตของเรา และ การขอบคุณพระเจ้านั้นจะเป็นการเปิดประตูพระพรมากมายที่จะมาถึงเราต่อไปในอนาคต ก่อนจะจบในบทที่สิบสองนี้ประเด็นสำคัญอันหนึ่งเรื่องการขอบคุณพระเจ้าที่ถวายกำแพงด้วยใจท่าทีขอบคุณพระเจ้าเนี่ยก็คือว่า เมื่อเราผ่านพ้นปัญหาเราก็แฮปปี้แล้วใช่ไหมเราก็มีความสุขละ เหมือนกับเมื่อสร้างกำแพงเสร็จแน่นอนทุกคนในเมืองก็ยิ้มแป้นเนหะมีย์ก็นอนหลับสบายใจยิ้มแป้น แต่ว่าเมื่อเขาเริ่มขอบคุณพระเจ้า ความชื่นชมยินดียิ่งใหญ่มากยิ่งกว่าตอน ผ่านพ้นปัญหาเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นในชีวิตของเขา ทำนองเดียวกัน สมมุติว่า เราเนี่ยไม่มีค่าเทอม เทอมนี้จะจ่ายที่ไหนยังไงเนี่ยใช่ไหม แล้วก็ปรากฏว่าในที่สุดมีคนโอนเงินมาให้ มีค่าเทอมแล้ว ดีใจไหมดีใจมาก พระเจ้าจัดเตรียมให้จริงๆแต่เมื่อเราเริ่มขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมนั้นข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์จริงๆโอ้พระองค์น่ารักเหลือเกินพระองค์สัตย์ซื่อข้าพระองค์ก็ทำตัวไม่ค่อยดีแต่พระองค์ยังรักข้าพระองค์และอวยพรข้าพระองค์เหลือเกินขอบคุณพระองค์เหลือเกินสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเรา ชื่นใจในสิ่งที่พระเจ้าอวยพรเรา และมันทำให้เรามั่นใจในอนาคตที่จะมาถึงว่าพระเจ้าจะอวยพรเราอย่างแน่นอนดังนั้นความชื่นชมยินดีเลยกลายเป็นสองเท่าไง สองเท่าว่านอกจากดีใจที่ปัญหา คลี่คลายแล้วยัง ดีใจเพราะว่ามั่นใจว่าอนาคตพระเจ้าจะปกป้องดูแลและอวยพรเราอีกด้วยดังนั้นการขอบพระคุณพระเจ้าจึงเป็นกุญแจสำคัญนำพระพรยิ่งใหญ่มาสู่ชีวิตของเรา